สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมในช่อง Meekun เหมือนเดิมนะ วันนี้นะครับผมก็จะมาพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปเล่นกิจกรรม Lost Legacy Event นะครับ หรือว่าเป็นกิจกรรมใหม่ของเกม The Sims นั่นเองนะครับ ซึ่งธีมในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นธีมนี่เลยแนวราชวงศ์นั่นเอง เพราะว่าเอ่อเกม The Sims นะครับกำลังจะมีแพ็คใหม่ก็คือเป็นแพ็ค เอ่ออะไรนะ Royalty Legacy นะก็จะเป็นเกี่ยวกับราชวงศ์นั่นเอง ซึ่งของเนี่ยก็แบบออกแนวราชวงศ์นะครับ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมแบบมีการทำ quest นะไม่ได้เหมือนกับตอนเอ่อกิจกรรมที่ผ่านมาที่ว่าเราแค่ login นะก็นั่นแหละครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทำ quest กันสำหรับ week แรกนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับให้ทุกคนเนี่ยกดไปที่ทีวีครับ แล้วก็กดรับชมช่องรับชมรายการข่าวนะครับแล้วก็จะมีเป็นโลโก้ของอีเวนต์นะก็กดดูไปเลยหลังจากที่ดูเสร็จนะครับก็จะมีทูตหลวงเนี่ยมาที่บ้านของเรานั่นเองนะครับทุกคนซึ่งเอ่อ ทูตหลวงก็มาว่ายน้ำแถวบ้านของเราอยู่เรานะครับก็กดไปที่ทูตหลวงเลยครับแล้วก็กดถามเกี่ยวกับตระกูลดาลองนะครับซึ่งก็เหมือนเดิมเลยจะมีโลโก้ของอีเวนต์นะครับขึ้นมาก็กดอันนั้นได้เลยครับตระกูลดาลองได้ให้คุณค่ากับงานศิลปะชั้นเลิศมาโดยตลอดก็อันนี้คือเขาก็จะอธิบายนะเกี่ยวกับตระกูลดาลองซึ่งเราก็ไม่จำเป็นต้องอ่านนะครับแต่ว่าใครที่อยากรู้เรื่องราวของแพ็คใหม่ที่เราจะมาแบบเบื้องต้นเล็กๆเป็นเกร็ดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถอ่านตรงนี้ได้นะครับหลังจากที่เราคุยกับทูตหลวงเสร็จนะครับให้เรากดไปที่ขาตั้งวาดภาพนะแล้วก็ภาพจิตรกรรมคลาสสิกแล้วก็กดวาดได้เลยจะขนาดไหนก็ได้นะซึ่งผมก็จะขอวาดเป็นขนาดใหญ่เลยเผื่อขายด้วยหลังจากที่วาดเสร็จนะครับก็ให้เรากดไปที่รูปภาพนะแล้วก็แสดงความรู้สึกเลยนะมันก็จะขึ้นเป็นโลโก้กิจกรรมเหมือนเดิมแล้วซิมของเรานะครับก็จะมาแสดงความรู้สึกต่อภาพวาดที่เพิ่งวาดไปนั่นเองแล้ว choice ของเกมนะครับก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนะว่าแบบเออเราจะแสดงความรู้สึกอะไรกับรูปภาพนี้นะ ก็การแสดงความรู้สึกทั้งสามอย่างเนี่ยก็จะให้เอ่อเขาเรียกไงรางวัลที่แตกต่างกันนะครับถ้าอยากได้น้ำยาแห่งแรงบันดาลใจก็อันที่สามอยากได้เป็นแต้มความพึงพอใจก็อันที่สองอยากได้เป็น Simoleon ก็อันที่หนึ่งอันนี้ก็เลือกได้หมดเลยนะครับจะเลือกอันไหนก็แล้วแต่หลังจากเสร็จนะครับก็จะขึ้นหน้านี้มาแล้วก็กดโอเคเลยหลังจากขึ้นหน้าตาเมื่อกี้มานะครับก็แสดงว่าเราเนี่ยทำ quest ไปได้ครึ่งทางแล้วนะ ก็จะได้รางวัลตามนี้เลยครับ เป็นตู้โชว์ของโบราณนะครับก็จะเป็นแบบเอ่อน่าจะเป็น พวกเอาไว้ใส่ของตกแต่งนะซึ่งซึ่งของตกแต่งเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมาจาก กิจกรรมนี้แหละเป็นรูปกุญแจอะไรแบบนั้นน่ะเออ แล้วก็ได้เป็นกระดานวาดภาพมรดกตกทอดนะของตระกูลดาลองก็เป็นกระดานวาดภาพอันใหม่ก็คือแนวแบบราชนิกูลเลยล่ะ ต่อมานะครับก็จะได้เป็นกุญแจตระกูลดาลองนี่ไง ก็เอาไปใส่กับแท่นวางอันแรกอะครับทุกคน ใช่ ต่อมานะครับก็จะได้เป็นคะแนนความพึงพอใจนั่นเอง เมื่อเรารับของเสร็จนะครับ quest ครึ่งหลังของ week นี้เนี่ยก็จะขึ้นมาเลยนะ ก็ให้เรากดโอเคไป quest ใหม่นะครับก็จะขึ้นมาเลยนี่ด้านซ้ายบน quest นะครับก็จะให้เราเนี่ยไปที่ห้องสมุดของเมือง Willow Creek นะ ก็ให้เรากดซูมออกได้เลย แล้วก็ กดเดินทางครับ กดไปที่รูปโลกด้านซ้ายบนนะครับ กดไปที่ map Willow Creek แล้วก็กดไปที่ห้องสมุดนี่เลย ให้กดเดินทางครับ หลังจากที่เรามาถึงนะครับ quest เนี่ยก็จะให้เราถามทูตหลวงนะเกี่ยวกับห้องสมุดซึ่ง
Me say.
ท่านทูตหลวงเนี่ยก็จะมาที่ห้องสมุดพอดีนะ ก็แนะนำตัวอย่างสุภาพก่อนนะครับ แล้วก็
Wits, me chow, bim poison.
มันจะมีนี่เลยถามเกี่ยวกับห้องสมุดขึ้นมานะครับ ให้เรากดถามได้เลยนะ หลังจากที่เราถามข้อมูลเกี่ยวกับห้องสมุดจากทูตหลวงเสร็จนะครับ quest ก็จะให้เราเนี่ยมาแฮ็กคอมพิวเตอร์ของห้องสมุดนะ ก็ให้เรากดไปที่คอมพิวเตอร์เลยนะ แล้วก็กดแฮ็กข้อมูลตระกูลดาลองเลยนะ หลังจากที่เราแฮ็กคอมเสร็จนะครับ quest ก็จะให้เราเนี่ยถามกับซิมอื่นๆนะครับถึงตระกูลดาลองนะก็ให้เราหาซิมแถวๆนั้นแหละครับ
Jorpy Swib, Sata Zilne.
มาเพื่อถามเกี่ยวกับตระกูลดาลองเลยนะ
Slick Bama.
ถ้ายังไม่รู้จักกับซิมนั้นก็ให้
Payun.
ซิมแนะนำตัวกันก่อน แล้วก็มันจะขึ้นให้ถามเกี่ยวกับตระกูลนะครับผมกดถามได้เลย
Fujimi Geza.
หลังจากที่เราถามซิมแถวนั้นเสร็จนะครับ ก็ให้เรากดมาที่ชั้นหนังสือนะ แล้วก็ตรวจสอบชั้นหนังสือครับ หลังจากที่ซิมตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะพบหนังสือเกี่ยวกับตระกูลดาลองนะ พบข้อมูลต่างๆ เล็กๆน้อยๆมั้ง เออ ผมก็ไม่ได้อ่านนะครับทุกคน เขาก็จะให้เราเนี่ยพาซิมกลับบ้าน ก็ให้เราพาซิมกลับบ้านเลยครับ หลังจากที่เรากลับมาถึงบ้านนะครับ quest ของ week ที่หนึ่งก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ รางวัลอีกสองชิ้นที่เราจะได้มานะครับ ก็จะเป็นนี่เลย เป็นโต๊ะโชว์ของที่ระลึกคลุมผ้านะครับ ซึ่งรางวัลนี้เนี่ยก็ต้องมี แพ็ค เอ่อ Life and Death ก่อนนะครับ ซึ่งใครที่ไม่มีเนี่ย ก็คือเราก็ไม่เป็นไรครับ เราค่อยซื้อแล้วเดี๋ยวของมันจะอยู่ในเกมเองนะ ตอนที่แบบเราซื้อมาแล้วอะ และชิ้นสุดท้ายของ week นี้นะครับ เป็นเสื้อคลุมยามเช้าสุดหรูนะ เออ ก็เป็นแบบ feel ชุดยาวๆนะ เป็นแบบชุดคลุมของแบบราชนิกูล พวกคนรวยๆอะไรแบบนี้แหละ
ใช่
ก็หลังจากที่เราทำ quest เสร็จแล้วนะครับ ผมเนี่ยก็จะมาทำการรีวิวไอเทมที่ได้มาจากกิจกรรมเมื่อกี้ให้ท่านผู้ชมดูกันนะ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะวางของที่ระลึกนะ ก็จะมีสีให้ท่านผู้ชมเลือกกันอยู่ หก สีเลยทีเดียวนะครับ ก็สีก็จะเป็นตามนี้เลยนะทุกคนก็ดูว่าทุกคนแบบชอบแบบไหนกัน ส่วนตัวผมว่า ก็น่าจะไม่ค่อยได้ใช้บ่อยหรอก ถ้าเกิดเราไม่ได้แต่งแบบแนววังๆอะไรแบบนั้น ถ้าเกิดแต่งแนว modern ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะว่าแบบ เออ ด้วยความที่มันเป็นธีมพระราชวังอะทุกคน มันก็จะมีแบบ ความ unique หน่อย เออ มัน มันไม่ได้ใช้ได้ทุกหลังอะดิ ใช่แล้ว และชิ้นต่อมานะครับ ก็จะเป็นขาตั้งกระดานวาดภาพนะ ในส่วนของสีนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกกันอยู่ หก สีเลยนะ ก็ผมมองว่ากระดานวาดภาพเนี่ยก็สามารถใช้ได้หลายๆหลังนะทุกคน ด้วยความที่มันไม่ได้มีความแบบ เอ่อ อันนี้เกินไป ไม่ได้มีความเป็นราชวงศ์เกินไป ใครที่อยากได้ขาตั้งวาดภาพใหญ่ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะ ก็คือดูดีเลยล่ะ สีก็มีให้เลือกแบบ อ่า ผมว่ามันก็ครบ ครบทุกแนวแหละ ครบๆทุกสวอตสีแล้วกัน เออ ใช่แล้วที่แบบมันเป็นสีที่สามารถเอาไปใช้ได้กับแทบทุกหลังเลยนะ และในส่วนของชิ้นต่อมานะครับ ก็จะเป็นนี่เลยเป็นโต๊ะโชว์ของโบราณนะครับ ก็สีเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกอยู่ประมาณหกสีถ้วนนะ ก็จะเป็นแบบเหมือนที่โชว์ของแบบตู้กระจกอะไรอย่างเงี้ย ของที่จะใส่ไปโชว์ในที่นี้ก็น่าจะเป็นแบบพวกกุญแจอะไรพวกนี้ทุกคนนี่เลยเห็นไหม เออ ก็เดี๋ยวเราเอากุญแจเมื่อกี้มาลองใส่ดูกันนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ และนี่เลยนะครับ หลังจากที่เราเอากุญแจที่เพิ่งได้จากกิจกรรมเมื่อกี้มาใส่ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันสามารถใส่อย่างอื่นไปได้อีกไหมนะ แต่ว่าคิดว่าถ้าใส่อย่างอื่นมันก็คงไม่แมทกันอะ เพราะว่าแบบมันทำมาเป็นร่องกุญแจแล้วอะทุกคน เก็ตไหม เออ ส่วนไอเทมชิ้นนี้ผมก็มองว่าน่าจะไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกัน แต่ถามว่ามันสวยไหม มันสวยนะครับทุกคน แล้วก็สีก็ค่อนข้างไปได้กับวังหลายๆสีหลายๆแบบอยู่นะ ใช่ ต้องเป็นวังแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อย หลังจากที่เรารีวิวใน Build Mode ไปแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นไอเทมที่เพิ่งได้มานะ ในส่วนของ Cast Mode นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นชุดคลุมยาวนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบ เออ ชุดยาวๆ ดำๆ ทองๆ เออ ทุย อันนี้ก็จะเป็นเสี่ยวชุดนอนของพวกแบบ เอ่อ ราชนิกูลอะไรพวกนี้นะ ก็อันนี้จะเป็นสีดำทองนะครับ ก็จะมีสีมาให้เราเลือกอยู่หกสี เดี๋ยวผมจะกดสวอตให้ทุกคนได้ดูกันว่าสีแต่ละสีเนี่ยเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ อันนี้ออกจีนๆหน่อยป่ะ <laughs> เออ อันนี้เป็นสีแดงนะครับ นี่สวยไหม อันนี้ก็จะเป็นสีออกแบบทรายๆหน่อย แบบจีนี่ <laughs> ไม่ใช่ แล้วก็อันนี้เป็นสีขาวนะครับ อันนี้เหมือนแอบเหมือนชุดแบบเขาเรียกไง ฮันบกเกาหลีอะ แต่ว่ามันจะไม่มีความฟูฟ่อง เออ ต่อมานะครับก็จะเป็นสี อู้ สีเหลือง สีเหลืองแบบค่อนๆข้างๆ คล้ายๆไปทางจีวร เออ แต่ก็สวยดีนะครับทุกคน และนี่นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการทำ quest แล้วก็การรีวิวไอเทม reward ที่ได้มาจากกิจกรรม Lost Legacy Event ก็ไม่รู้เพื่อนๆทำกันได้หรือเปล่า แล้วก็ของจะถูกใจเพื่อนๆไหม แต่สำหรับผมเนี่ยก็มองว่าเออของมันก็สวยดีนะ ใช่ไหมล่ะ เออของมันก็สวยดี ก็ยังไงคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อให้กำลังใจให้ผมด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ